430,000ถ้าได้ราคานี้เปิดเลยค่ะถ้าไม่ได้เสนอกันมา
เสนอมา
38มาแล้วขอ4ถ้วนมา ขอ4ถ้วนมาคุณลูกค้ารับไปเถอะมา38ให้มาแล้วตอนนี้400,000มาค่ะคุณลูกค้าจ๋ากดมานับเลยค่ะมาเลยค่ะ กดมานับเลยค่ะไม้เดียวก็ขายค่ะ400,000 บาทมาเลย38ให้มาตอนนี้เอางี้ได้ไหมล่ะ39ไม่ได้ไหมล่ะมา กดมาก่อนให้กรรมการได้เห็นราคากดมาก่อน39กดมาก่อนจะได้รู้ว่าขายได้หรือไม่ได้เอาละให้ราคาไปแล้วขอบคุณนะคะได้มากกว่านี้เลยเชิญได้เลยสู้ต่อกดต่อราคาได้เลยนะคะสู้ต่อไหมสู้ต่อกดราคาได้เลย392ราคาไปต่อก็294ราคาไปต่อราคาได้มากกว่านี้เลยเชิญได้เลย394ราคาตอนนี้สู้ต่อไหมสู้ต่ออีกสมัยกดหมายได้เลยนะคะคุณลูกค้า398ราคาไปต่อ400,000ราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้เลยเชิญได้เลยนะคะ402,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อกดใหม่ได้เลย402,000ราคาตอนนี้สู้ได้กันได้402,000 2,000 4,000ราคาไปต่อ6,000ราคาเป็นราคา406,000สู้ต่อไหมคะสู้ต่อกดได้เลยค่ะ410,000ราคาเปลี่ยนแล้ว410,000 410,000นับ1 410,000นับ 2 410,000บาทคุณลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง 30314
2,000ราคาเปลี่ยน4,000ราคาไปต่อ414,000นับ1 414,000นับ 2 414,000บาทออนไลน์ป้าย6,000
นับหนึ่ง นับสอง
416,000 8,000 418,000นับ1 420,000ค่ะ422,000ไหมคะ422,000นับ1
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
422,000นับ 2 422,000บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
นับสอง 30314
422,000บาท4,000 424,000 6,000 426,000นับ1
นับหนึ่ง
426,000นับ2 426,000บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
สอง ออนไลน์
8,000ค่ะ430,000ไปต่อแล้วค่ะ430,000นับ1 430,000นับ2 430,000บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข
นับหนึ่ง นับสอง 30314
430,000บาท นับ3ขายค่ะ
แต่ราคาที่ราคา 430,000 บาทออนไลน์หมายเลข30314 30314ประมูลไป 430,000 บาทขอบคุณนะคะ